สวัสดีค่ะน้องธัญญา
Hi นี่ค่ะ สวัสดีค่ะแม่
หลังจากที่เราสัมภาษณ์เรื่องอ่า หลังจากที่เลิกงานแล้วเนี่ย น้องธัญญาก็จะมีแบบว่า
ค่ะ
งานนอกต่อไม่ว่าจะเป็นบางทีก็
ใช่
ไลฟ์สด
ใช่ค่ะ
บางทีก็ไปหาบแกงบ้างเป็นครั้งคราว
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่
แล้วนอกจากนั้นก็คือน้องธัญญายังมีความสามารถหลากหลายมาก ไม่ว่าจะตีลังกงตีลัง่กาเหาะเหินเดินอากาศ
ใช ใช่แม่ แล้วก็นอกจากปีนกรงด้วย ใช่
และที่สำคัญน้องยาเกลียดกะปิมาก
ใช่ ใช่ โอ๊ย ไม่ไหวแล้วแม่
ก็คือน้องธัญญาก็จะมีงานแบบว่าบางทีอะช่วงเทศกาลพวก
ใช่อ่ะ ค่ะ
งานกีฬาส
กีฬาสีช่วงกีฬาสีรับปริญญา
ี รับปริญญา น้องธัญญาก็จะรับแต่งหน้าทำผม
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เป็นช่างแต่งหน้าด้วย
ใช่ไหม เออ
อีกอาชีพหนึงคือเป็นช่างแต่งหน้า
แต่ว่าฉันสนับสนุนอาชีพนี้เลยนะธัญญา
ใช่แม่ก็คือเป็นอาชีพเดียวที่ทำให้หนูอยู่รอด
ใช่ไหม
ใช่นางโชว์ที่ว่าดีตอนเนี้ยก็ไม่สู้อาชีพช่างแต่งหน้าแม่
ใช่ทำผมด้วย
ทำผมด้วย
มีความสามารถในการทำผมด้วย
ใช่ก็คือไปเวลาไปปุ๊บก็คือ หน้าผมขย่มเองเลย
อันนี้คือเวลาเขาติดต่อมามันจะเป็นแบบว่าเป็นเป็นกรุ๊ปหรือว่าเป็นคนยังไง
เป็นคนด้วย เป็นคนที่บอกต่อกันด้วยเป็นกรุ๊ปด้วยอะไร
อ๋อว่าไปลงลองพงรองพื้นใช่ไหมหล่อนหล่อนจะทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไร
เอา แม่หนูทำหน้าคิ้วปาก แต่งหน้าคนอื่นหนูแต่งสวยมากแต่แต่งหน้าตัวเองแต่งไม่สวย
อ๋อก็คือนางลงหล่อนเป็นคนลงสี
หนูเป็นคนทำทุกอย่างเลยแม่ไปคนเดียวไง
ตั้งแต่รองพื้นเลยอ๋อ
ไปคนเดียวใช่หน้าผมผิว
เป็นประมาณ อ๋อ
คนเดียวเลย
อ๋ออ๋ออ๋อประมาณนั้นอ๋อ
ใช่ค่ะ
ผมก็คือทำเองได้ พูดง่ายๆ
ทำเองได้
ตั้งแต่ หน้าสดมาเลย
แม่หอบของไปคนเดียวสองมือเลย
ได้เลย
ได้เลยไปคนเดียวตลอด
แล้วก็คือ finish look คือเลิศ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าพอใจ
ลูกค้าพอใจ
เคยโดน complain บ้างไหม
ไม่เคยโดน complain ค่ะแม่
อุ้ยเลิศ
ไม่เคยโดน complain
จะโดนประจานแม่
ไม่เคยค่ะ เดี๋ยวตบอุ๊ยขอโทษค่ะ
โอเคค่ะ
อุ๊ย เดี๋ยวตบ เออ
เออ ไม่เคยค่ะแม
หร่อ
ใช่
พวกงานอะไรบ้างนะ
มีรับปริญญากีฬาสีเนี่ยเทอมสองอ่ะจะมีส่วนมากจะมีกีฬาสีแม่รับปริญญากีฬาสี
เออ เออ
งานบงงานบวชญาติเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่งหน้าเจ้าสาวได้ด้วย
ญาติเจ้าสาวใช่ใช่ญาติเจ้าสาวแม่เจ้าสาวไงแม่
ญาติเจ้าสาวหรือแต่งหน้าเจ้าสาว อ๋อแม่เจ้าสาวแต่เรายังไม่ถึงขั้นเจ้าสาว
ใช่ ยังยังมันมัน detail มันเยอะไปแม่
มัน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 รายละเอียดเยอะ
ใช่ใช่ต้องเก็บรายละเอียดเยอะมาก
แต่งหน้าเจ้าสาวไม่ใช่ง่าย ๆนะ
ไม่ใช่ง่ายแม่เขาแต่งกันสองสามชั่วโมงอ่ะแต่งเจ้าสาวอ่ะ
ถ้าสมมติเราเป็นไม่ใช่ฝีมือแบบว่าเราไปแต่งหน้าเจ้าสาวเขาเนี่ยเขาดูรู้เลยใช่ไหม
แม่แต่งครั้งเดียวในชีวิตโดนด่าแน่นอน
ว้าย
ใช่
หรอ
ใช่ detail มันเยอะก็เลยแบบอุ้ยยังดีกว่ายัง
ในขณะที่นั่งหน้าเจ้าสาวมันจะต้องแบบบาง soft แต่ว่ามันจะมีความละมุนมีความแบบว่า
ใช่ แต่งให้เหมือนไม่แต่งอ่ะแม่เพราะว่าเจ้าสาวต้องเดินไปใกล้แขกแม่เดินไปขอบคุณไปรดน้ำสังข์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ชัด เออ เออระยะประชันชิด
ใช่ต้องแต่งแบบค่อนข้างที่จะละเอียดก็เลยแบบอุ้ยรายละเอียดมันเยอะเดี๋ยวค่อยไปฝึกเอาละกันยัง
แต่ว่าผมนี่คือได้เลยเจ้าสาวผมได้
ผมได้เลย อ่ะได้อยู่
อ๋อได้อยู่แล้วก็พวกคอยแบบว่าติดตามเจ้าสาวคอย
ใช่แม่
touch up ทาอะไรได้
อ่ะ อัพได้อยู่อ่ะอันนั้นเคยอยู่แม่ใช่ใช่
แล้วทำไมช่วงนี้ไม่เห็นธัญญาแบบว่า ลาไปพวกแต่งนุ่งแต่งหน้าหรือช่วงนี้ไม่มีเลยเหรอ
ลาสิแม่ก่อนสงกรานต์เนี่ยก็ไปมาแล้ว
อ๋อเหรอก่อนสงกรานต์ไปมาแล้ว
ใช่แต่ไม่ค่อยได้ลงไง
ลาไปห้าวันค่ะ
ไปไหนคะ
ห้าวันไปแต่งหน้า
อ๋อ
ทำผม
เหรอ
นี่หนูก็เป็นลูกค้าชีนะคะแม่
อ๋อแล้วก็เป็นลูกค้าที่เหรอ
เคยเป็นลูกค้าชี
ใช่
เคย
ค่ะ
ไหมคะ
ให้หนูแต่งเคยให้หนูแต่งหน้าให้ค่ะ
แต่งหนูไปถือป้ายดาวมหาลัยค่ะ
ไปออกงานมหาลัยค่ะ ใช่ค่ะแม่นี่ลูกค้า
เออ
จากผู้ใช้งานจริง
แล้วเคยแต่งให้นางไปประกวดมั้งหรือยัง
ยังไม่เคยแต่งไปประกวดเลยแม่
แต่เร็วๆนี้แหละค่ะแม่
อ๋อ
coming soon
ใช่
ประกวดอะไรคะประกวด
เราจะส่งกันเองสองคน
ใช่
อะไรคะ อ๋อเหรอ
เราจะไปกันสองคนแม่
ใช่เราจะไปกันสองคน
อ๋อเราจะส่งตัวเอง
ใช่เราจะไปกันสองคนไม่หนูจะแต่งให้นาง
คน
อ๋อ เราจะแต่งให้นางแล้วก็คือส่งนางแล้วค่อย
ใช่
take care นาง
ถูกต้องแม่
แล้วนางก็ส่งตัวเองด้วย
ใช่แล้วหนูก็จะพอแต่งให้นางเสร็จหนูต้องมาแต่งหน้าตัวเองต่อไงเพราะว่าเคยทำมาแล้วไงแม่
นี่มันเคยมีตำนานนะ
หนูเคยเคยทำมาแล้วใช่ใช่ไงแม่
ไม่ใช่เคยมีตำนานว่า ส่งเด็กแต่ตัวเองได้เองมันมีนะ
เอาหรอมัน
เออนี่
ย่า
เคยมีเหรอแม่
แหละแม่เดี๋ยวรอดู
เออเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวรอดู
หรอแม่
เดี๋ยวรอดู
โอ้ย
แล้วทีนี้ช่วงจากเนี้ยจะมีเทศกาลอะไรอีกไหม
ค่ะ ช่วงจากนี้เหรอแม่ก็อันนั้นไงรอรอเปิดเทอมไง
เออ
ได้กีฬาสี
ช่วงอันนั้นไงกีฬาสีไงใช่กีฬาสี
เราเปิดเทอมใช่ไหม เจ้าสาวนี่ต่อไปใช่ไหมเอ้ย
เจ้า แต่งงานก็แต่งกันตลอดเรื่อยๆแหละแม่ใช่แต่งงานงานบวชอะไรเงี้ย
มันมีเรื่อยๆเนาะแล้วเมื่อไหร่เราจะแต่งงาน
หนูจะแต่งงานปีหน้าค่ะแม่
กับใครอะกรงไหน
แต่งงานกับผู้ชายหาก่อนแม่หาก่อนเนี่ย
กรงไหน กรงไหน
กรงสี่ใช่จะต้องหาก่อนนะแม
เออแต่อย่างน้อยนะคะ
่
อย่าไอธัญญาเขาก็มีความสามารถหลากหลายมาก
ใช่ค่ะ
ยิ่งโดยเฉพาะหาบแกงนี่หาบเก่งเก่งอุ๊ยมาแล้วเสียวเหนียว
ใช่แม่มาแล้ว ใช่
สวัสดีค่ะเสียวเหนียวอุ้ยปากแดงมากแรงฤทธิ์มาก
คุยเรื่องอะไรกันอ่ะ คุยเรื่องอะไรกันอ่ะ
คุยเรื่องไอ้นี่
สัมภาษณ์ไงแม
สัมภาษณ์แต่งห่น้า
ใช่
งาน
เฮ้ยแม่มาแล้ว
ธัญญาเขามีงานนอกจากโชว์แล้วก็มีแต่งน้องแต่งหน้าทำผม
มีแต่งหน้าด้วยไงแม่ แต่งหน้าตัวเองไม่สวยแต่งหน้าลูกค้าสวยไงแม่
แม่ใช้บริการธัญญาด้วย
เออ ต้องใช้บริการธัญญาไหม เคยไหม
แม่ไม่ไม่กล้าจับแม่เดี๋ยวโดนด่า
เอ๊ะทำไมทำหน้าอย่างนี้ เฮ้ยดูดู
เดี๋ยวแต่งไม่ถูกใจ
เดี๋ยวก่อน
มอง
ไงแม
ไม่
แรงมาก
่
เป็นช่างแต่งหน้าด้วยเหรอ
เป็นช่างแต่งหน้าด้วยแม่ไม่รู้หรอ
จริงทำผมด้วย
แม่น่าเคยไปช่วยเอ็มจีนะ
เออ
ทำผมด้วยเหรอ
ทำผมด้วยไงแม่
เออ
เคยไปงาน
ไอ้นี่
ใช่ไหม
ที่แม่กอล์ฟนะ
นี่ทำแล้วใช่ไหม
แม่อันนี้ผมเรา
ไปกี่ครั้ง
แม่ทำ
แม่
อ๋อ
มานานแล
มีหน้าล่ะแค่ครั้งเดียวว่าเขาไม่เอาต่อ
้ว
ว้าย
ว้ายปากโพมาก
แก้ข่าวค่ะธัญญา
แม่นี่ไง
แม่หยอกเล่นแม่หยอกเล่น
แม่หยอกเล่น
นี่ไง confirm แล้วว่าเคย
แม่หยอกเล่น
อ๋อคอน
ไปช่วยพี่เอ็มจีไงแม่
อ๋อนี่ก็คือไปช่วยพี่เอ็มจีแต่เอ็มจีแต่งห่น้า
ใช
ใช่ค่ะ น้องเคยไปช่วยพี่เอ็มจีแต่งหน้าด้วยน้อง
ใช่ค่ะแม
เออ
พี่เอ็มจีเคยบอกว่าน้องฝีมือดี
่
อ่าเห็นไหมล่ะ
ใช่แต่ใช่
อันนี้ confirm เพราะว่าเคยเคยคุยกัน
การันตีน้องพี่การันตีสิคะ
ใช่น้องน้องธัญญาฝีมือดีค่ะ แต่หนูก็ฝีมือดีนะคะ
เออ
ใช่อันนี้ก็ใช่
ปกติจะหนูจะไปกับเอ็มจี
อ้าวน้องปิ๊กก็รับแต่งน่งแต่งหน้าด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะปกติหนูจะไปกับเอ็มจี
ใช่สิแม
อ๋อเหมือนกันใช่ไหมคะ
่ แม่โดมเรามีช่างแต่งหน้าเยอะแยะ
อ่ะเข้าเข้าไปใกล้ๆน้องปิ๊กสิคะน้องปิ๊กแล้วทำผมด้วยได้ไหม
อ่าโอเคแม่ ไม่ไม่กล้าประกบไง
ได้ค่ะ
ได้หมดเลย
ได้
อ๋อ แต่งหน้ารับปริญญงปริญญาอะไรได้หมด
ได้ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่หนูเรียนนาฏศิลป์น่ะมันจะมีแต่งหน้าอยู่แล้ว
ใช่
อ๋อเออใช
ไงแล้วหนู่ก็เลยแต่งมาเป็นตั้งแต่เด็ก
ถูกต้องค่ะแม่
อ๋อโอเค
เพราะว่าพวกเราเนาะสาวประก็จะมีความสามารถแบบว่าล้นหลาม
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
อะไร
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ที่มันเป็นอาชีพเดียวเราก็ไม่อยากจะทำให้แม่เป็นเป็นแค่อาชีพเดียวเราอยากต้องหาอาชีพเพิ่ม
ใช่
เพื่อให้เราดำรงชีวิตอยู่ต่อได้
เออ
ใช่ค่ะ
ได้วันที่แบบว่ามันหากินไม่ได้แล้วทางนี้เราก็จะไปทางอื่นได้ต่อ
ใช่
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
สามารถหยิบจับอะไรก็เป็นเงินได้หมด
แม่
ถูก
ถูกต้อง
ถูก
ค่ะ
ค่ะ
ไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากค่ะ น้องปิ๊กค่ะ
ค่
ขอบคุณ
น้องธั
ะ
พี่ปิ๊กนะคะขอบคุณค่ะแม
ญญาค่ะ
่
ค่ะ
จุบุจุบุ